สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดู การเก็บมะขามแล้วก็ การเลือกซื้อมะขามยังไงไม่ให้เป็นรานะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่จังหวัดชัยภูมินะครับ อันนี้คือต้นมะขาม เดี๋ยวจะมีพี่คนหนึ่งเขาจะมาบอกวิธี การ ดูมะขามนะว่า ดูยังไงไม่ให้เป็นรานะครับ แล้วก็ พันธุ์ของมะขามนะครับ ว่ามะขามมีกี่พันธุ์นะครับ แล้วก็มีจะมีรายละเอียดการสั่งซื้อได้ถ้าเกิดใครอยากซื้อมะขามหรือว่า อยากกินมะขามแช่อิ่มมะขามหวานนะครับ ก็ยังไงก่อนรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์แล้วกด ซับสไครบ์ให้เราด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธี การดูมะขามกัน
นี่ก็สีพอดี
มันมีทั้งหมดกี่พันนะพี่แมน
มีมันมีหลายอยู่แต่ว่าส่วนหลายถ้าอำเภอนี่ที่ปลูก ปลูกประมาณสี่ห้าสายพันธุ์นี่แหละ พวกสีทองสีชมพู ประกายทอง แล้วก็ พะโลดพอเขตนี้เขาเขาที่ปลูกกัน ตัวนี้นี่ที่เป็น ตะแปะเขาเอิ้น ตะแปะบ่คันบางหม้องเขาเอิ้นเป็นประกายทอง
อืม
แต่พันธุ์พวกนี้สิถ้าเราซื้อกินมันสิเป็นราดี
อ๋อ พวก
ปะเออตะแปะประกายทองอืม
ตะแปะเนอะ
คือถ้าเราซื้อ เราก็บ่ต้องเลือกซื้อพวกพันธุ์นี้นะ
แล้วพันธุ์อะไรมันได้ราคาดีที่สุดอะครับที่เขาขายแพง
สีทอง สีทองแพงสุดที่บ่ที่บ่ค่อยเป็นรา
อืม
ที่บ่ค่อยมีราดอกสีทอง แต่ว่าถ้าแซ่บก็ว่าบ่สู้พันธุ์นี้แล้วเนี่ย
<coughs>
พันธุ์นี้ล่ะแซ่บแซ่บละ
อ๋อปะเอปะกายทอง
ประกายทองแต่ว่ามันสิเป็นมันสิราส่วนหลายมันสิมันสิติดรา
แล้วพี่มีวิธีแบบดูราป่ะครับว่า เลือกมะขามยังไง
มีมี มัน ถ้ามันถ้าเราเลือกก็ต้องเลือกหน่วยที่มันเกลี้ยงๆอ่ะแบบเนี้ย มันสิบ่ค่อยเป็นราแต่ว่ามันถ้ามันสิเป็นรามันสิออกดำๆน่ะ
Okay.
มันสิเป็นจุดเนี่ยแบบเนี้ยที่เป็นรา เนี่ยพวกเนี้ย
อ๋อจะมีจะเป็นจุด
เออ
จุดข้างๆ
จุดน้ำข้างๆเออเราจะสังเกตถ้าหน่วยที่มันบ่ค่อยมีแบบนี้สิบ่เป็นหยัง
สังเกตที่จุด
สิบ่เป็นราเดี๋ยวสิเอาให้เบิ่ง
อืม
เนี่ยจั่งซี้จั่งซี้สิบ่เป็นหยัง แบบนี้นี่ยังที่ยังดีๆ แต่มันสุกมันสุกโพด
อืม
มันก็แล้วแต่เด้อ แต่แต่ แต่ว่าส่วนส่วนน้อยที่ยังอยู่เป็นหลา
อืมอันนี้เรามาเก็บแบบสดๆเลย
เอาสดๆเลยเฮา <laughs> เดี๋ยวหาเงินให้ บ่มีบ่ มีบ่อ้วน อันนี้มันเหิม แต่มันเป็นมะขามใหม่มันเลยเป็นแบบ สีมันบ่งาม
อืม
สีมันบ่งามต้องรอให้มะขามได้ประมาณเจ็ดแปดปีนะ
อ๋อนี่คือ
นี่ประมาณสี่ปีนะ
อ๋อ
สวนเนี่ยเพิ่นเพิ่งปลูกได้ประมาณสี่ปีเป็นหน่วยละ <laughs> เพิ่น เพิ่นเล็งเอาหน่วยมันเร็วโพดนะ ปกติมะขามต้องต้นใหญ่กว่านี้จักหน่อยจั่งปล่อยให้มันเป็นหน่วย
อ๋อคล้ายๆเหมือนพวกทุเรียนเหมือนอะไรที่ว่าต้องรอโตเต็มที่
แม่นๆ เออ ต้องรอประมาณ อย่างเร็วก็ต้องห้าปีหรือหกปีเออห้าปีขึ้นไปแต่สวนนี้น่าจะสี่ปีเพิ่นว่า
ห้าปีขึ้นไป
พอมันออกหน่วยมันออกมาเลยเป็นแบบนี้แหละ <laughs> ที่บ่ค่อยสมบูรณ์
อืม
นี่เป็นตะแปะนี่พะรวด
อ๋ออันนี้อีกพันหนึ่ง
อืมนี่พันธุ์ นี่เป็นพะรวด
อย่างวิธีการดูมะขามนี่เราก็ดูเหมือนกันหมดเลยใช่ไหมพี่
แม่น
อ๋อก็อย่างอย่างนี้อาจ
แต่ว่าแต่ว่าพวก ถ้าเป็นพวกสีชมพูหรือสีทองอ่ะถ้ามันเป็นดำๆบางทีที่บ่บ่มีราบ่มีหยังเลย
อ๋อ
คือมันมันที่ มันที่บ่ค่อยมีเป็นพวกราพวกหยัง บ่ค่อยเน่า
เหมือนแบบ ภูมิภูมิภูมิต้นไม้มันดีกว่าภูมิพันธุ์
เออ
Okay.
มันดีกว่า
แต่ว่าสองพันเนี่ย สองพันนี่นี่ แม่นเราเลือกดีปานใดก็สิต้องมีมีราแหน่อยู่แล้วล่ะ มันหวานนะย้อนความหวานของมัน เบิดเลยเด้อเนี่ยแตกเบิดเลย
อ๋อนี่มันแตก
เออมันแตกเบิดต้นเลย
มันเกิดจากสาเหตุอะไรครับแบบนี้
อืมมันเพิ่นบ่น่าจะเพิ่นบ่รู้จักยานะ มันสิมียาฉีดเด้
อ๋อ
แต่ถึงสายพันธุ์มันนำแหละสายพันธุ์นี่มันสิแตกของมันนำเนี่ย
อันนี้ตอนนี้เสียหายหมดเลยเสียหายหมดเลย
เลยหมดเลย บ่ยังบ่จักหน่วยหมดเลย
เลย
บ่ยัง หน่วยจักหน่วย
เออพี่ผมมีข้อสงสัย ทำไมมะขามมาถึงไม่ให้น้ำพี่
อ๋อมะขามมะขามมักแล้งเนาะ คือให้ให้
อ๋อ
ถ้ามันเริ่มแก่แล้วคือให้น้ำบ่ได้ถ้าให้น้ำมันบ่แตกก็จะเป็นรา
อืม
ถ้าส่วนหลายมันสิแตกบ่บ่แตกก็เป็นราเป็นคือต้องให้มันแล้งๆ
อ๋อให้มันแห้งไว้ก่อนดินมันแห้ง
เออให้ให้ดินมันแห้ง
อ๋องั้นมันถ้าเกิดมันชื้นนิดนึงมันก็จะเป็นรา
เออมันสิเป็นรา สมมุติถ้าฝนตกนี่ก็เริ่มเลยเดะ ฝนตกลิ้นหรือว่าถ้าถ้า
อืม
ถ้าเป็นพวกประกายท้องแต่แปรนี่ที่เป็น ที่เป็นแค่น้ำหมอกหนาๆก็เริ่มเป็นราแล้ว
No.
โอ้หมุน ของเรา ของเรา โอ้ มันเป็นบิดๆอะ
อืม
มันบ่ขามบ่
ไอ้แกมันมันลาบ่
มันเป็น
มันเหลืองสิ
มันเป็นอันน้อยโพดมันเป็นอันน้อยโพด
อืม
แล้วเราดูไงว่าพันธุ์ว่าอันนี้คือพันธุ์อะไร
นี่พวกตะแปรมันสิกลมหน่วยใหญ่
อ๋อ
นี่ แต่คันเป็นพะโรดมันสิหน่วยยาวๆ ต่างกัน
อ๋อ
นี่คือพะโรดที่เป็นหน่วยยาวๆ ขาวๆดอกแต่ตะแปรมันสิออกกลมๆเออมันเป็นป่องๆแบบนี้
อ๋อกลมๆป่อง
ตัวนี้มันหน่วยใหญ่อยู่เนี่ย แปะไง
โหจะไปซื้อ
มันเป็นยังไง
เหี่ยวบ่ดี
กินหลายหน่วยหลายบ่ไหว
แล้วอย่างพวกสีทองพวกอะไรพวกนี้ครับ เขาดูไงนะครับพี่
แต่สีท้องสีท้องที่บ่มีปัญหานำหมู่น่ะที่บ่ค่อยเป็นรา
อืมแล้วเราดูสังเกตลูกมันยังไงครับแบบ เผื่อแบบ
สีท้องมันสิโค้งมันสิแบบหน่วยออก แบบใดล่ะ โค้งๆที่เอ่อที่ที่บ่ตรงแบบนี้นะ
โค้งๆเหรอ จะออกเป็นคล้ายๆรูปตัวยูอย่างเงี้ยเหรอครับ
เออที่ออกโค้งๆ
ตัวเจคล้าย
เอาบ่อ้วนตัวนี้
บ่
เนี่ยมันเป็นราเด่น พอเขาจับไปมันสิเป็นแบบนี้เลยถ้ามันเป็นรา
ๆอืม อืม เนื้อมันจะแบบ
เออ แต่หม้องอื่นก็บ่ได้เป็น เป็นน้อย
บ่มี
เดี๋ยวฝากพี่ ฝากร้านหน่อยครับ
หือ
ถ้าสมมติคนคนแบบเพื่อนที่เขาดูเขาอยากสั่งเนี่ยครับสั่งพี่ได้ทางไหนบ้าง
อ๋อ คือ ของพี่บ่ได้
อ๋อช่องทางช่องทาง Facebook
เออ Facebook
ชื่อเฟซอะไรครับ
อ๋อมันจะดัง
สุชาติแสนรัตน์
อ๋อเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ
มันสิดังทั้งหมด
แล้วก็เบอร์โทรพี่เขา
บ่เนี่ย สั่งได้ครับ
อ๋อมันจะไม่แน่นเหมือนมะขาม
อืม แปะ มีทุกสายพันธุ์แหละครับ
ไม่มะขามส้ม
แล้วมีมะขามหวานอย่างเดียวก็มีมะขามแช่
ขามเปรี้ยว
มี
อิ่มด้วยเลย
มีมะขามแช่อิ่มพร้อมครับมะขามแช่อิ่มก็มี
ถ้าเพื่อนคนไหนสนใจก็ เข้าไปสั่งซื้อกันได้นะครับ
สั่งได้ครับ
พี่เขาดู ลาให้อย่างดี ไม่ผิดหวังแน่นอน